ทำไมอยากร้องเพลงนี้
อุ้ยมีคนเดาถูกด้วยวะ
ทำไมรู้
เอาไม่รู้อ่ะ
ใครมาแอบดูป้ายตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เพราะว่าในระหว่างที่พูดถึงถูกซมซานในระหว่างที่เราขับรถไปก็ข่าวเขาก็ออกมาปุ๊บเราเดินผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายไปหนึ่งคืนนี้พบกับเสกโลโซที่นั่นนี่เดินไปเจอป้ายหนึ่งคืนนี้พบกับเสกโลโซที่หนึ่งโอ้เยอะกว่าเราอีกนะ เราก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยความสามารถเขาเนี่ยเจ๋งจริงๆไม่ว่าจะผ่านเรื่องอะไรมาความสามารถอันดับหนึ่ง ขึ้นได้ถูกคิวมากพี่ เยี่ยมไม่งั้นจะนานกว่านี้
เพลงนี้เดี๋ยวให้ Dew ร้องคนเดียวเลยนะเดี๋ยวผมปรบมือให้ เฮ้ยต้องใส่แว่นดำด้วยใส่แว่นดำไม่มีแว่นดำเหรอ มือ
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ และฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่นพี่ติ๊กชิโร่ ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล
ขอเป็นเบลนานิตาสิ
โอ้ยยากแล้ว ไม่ได้เตรียมมา
โอเค
ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอ ไม่สนใจ โอ้ย
เออ
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ ได้ค่าตัวเท่ากันช่วยทำมาหากินเลย
กำลังดูอยู่แบบมีความสุข
ดังโลกนี้สดใสขึ้นทางตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
อันนี้เป็นโจ๊กโซคู
โจ๊กโซคู ขอพี่โจ๊กโซคู
ครับ ร้องยังไงวะโจ๊กโซคูเนี่ย
โอ้ยาก
เอาธรรมดาเลยธรรมดาดีกว่า อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคนหากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย
บอกนิดบอกหน่อยบอกนิดบอกหน่อยนะ
อยากให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย
คอยนานไม่ดีคอยนานไม่ดีนะ
ให้คอยนานนานมันสงสารรู้ไหมเอ่ย
สงสารทรมานมันนานเหลือทนเลย
เธอทำเฉยฉันเองจะบ้า ตาย
ก็ดีนะอันเนี้ย
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
ทุกคนร้องกัน
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา
พร้อมกัน
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
ไป
เข้าใจสักคน จะพยายามทำทุกอย่างเลยครับแปลงเสียงนะครับ อะไรนะ beatbox ด้วย
ด้วยทุกอย่าง
ซับน้ำลงน้ำลายน้ำตาน้ำตากัน